มาใหม่เลยเนี่ย
สวัสดีมิสเตอร์พุทธครับ มาพบกันอีกแล้ววันนี้
อ่าสวัสดีครับ
แดงเดือด
นานๆเจอกันที
ครับ
นะฮะ วันนี้เรามาแบบ
มวยถูกคู่
มวยถูกคู่และถูกเวลา
ครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง
ฟอร์มร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้
วันนี้เป็นไง
อ่ะ
เวลาคิกออฟ
ห้าทุ่มครึ่ง สนามแอนฟิลด์
จริงอยากจะให้เหมือนเหมือนเดิมฮะสิบแปดนาฬิกาก็ไม่มีแล้วเวลาเนี้ย
ครับ
ไม่งั้นเราจะรวมตัวกันแบบ
ไม่มีแล้ว
ต้องเดือดร้อนวัดอ่ะง่ายๆเดือดร้อนวัดอ่ะต้องยิ้มเสือวัดกันเลยทีเดียวถ้าแข่งเวลาสิบหกนาฬิกาเนี่ย
อ่า ได้
หรือสิบแปดนาฬิกาเนี่ย
ผมไม่ ไม่ได้รวมมานานแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ไหม
อ่า
คิดถึงครับคิดถึง
ครับ
อ่ะเข้าสู่เรื่องเลย
มา
สำหรับวันนี้คืนนี้ศึกวันแดงเดือด
ครับ
มาโคจรในแมตช์สุดท้ายของปีนี้แล้ว
อ่า
นะครับเพราะว่าต่างทีมต่างทีมเนี่ยคือแมนยูก็ร้อนแรงจริงๆ
ฟอร์มฤดูเนี่ยเนี่ยฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยแล้วก็แข่งที่แอนฟิลด์ด้วยภาพรวมอะไรด้วยใครเป็นต่อ
ถ้วย ใช่ อย่าลืมดีกรีนะเป็นแชมป์มาแล้วนะหนึ่งถ้วย
ใครใครเป็นต่อ
ใครไม่ต่อผมว่าผมจะบอกว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เพราะว่า
ได้ดิ
ได้ไหม
แต่เขาให้พี่บูต่อ
เอาเหรอ ใครช่างคิดอย่างนั้นก็ไม่รู้นะครับ
พี่บูต่อครับ
ต่อเท่าไหร่ครับน้อง
ไม่รู้แต่รู้บูเป็นต่อ
ปอปลาตากลม
ร้อยสิบ
อ่าร้อยสิบด้วยมาต่อร้อยสิบเลยนะตอนนี้ นี่
พี่บูเป็นต่อ
ผมบอกแล้วไงผมยังไงผมก็รักลิเวอร์พูลใช่ไหม
มันไม่สำคัญว่าใครเป็นคนต่อสำคัญว่าใครเป็นคนชนะ
ใช่ ซึ่งวันนี้โอ้โห
ใครเป็นคนชนะ
ผมคิดว่าห้าสิบห้าสิบ
เอาใครเป็นคนชนะ
ลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลชนะเท่าไหร่อะ
สองหนึ่ง
ผมแมนยูชนะ สามสอง
ผมนี่โอ้โหเฉียดฉิวนะ เม็ดหนึ่งจริงนะค่ำคืนนี้รู้เรื่อง
ครับ
นะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ครับ
เดี๋ยวเรามาหลังเกม หลังคืนนี้พรุ่งนี้แน่นอนใครจะหมูจ่าหน้าเฟสผมให้วันหนึ่งแต่ละทีมชนะให้วันหนึ่งแพ้ให้วันหนึ่ง
ถ้า ถ้าพี่แพ้ผมพี่จะหอมแก้มผมไหม
หอมเลยว่ะ
แล้วถ้าผมแพ้พี่อ่ะ
ไม่ต้อง
ผมก็ต้องหอมแก้มพี่
อืมนี่
คนเรารักกัน
รักกันจบคือจบนะครับ
ไม่จบ
ฮะไม่จบแล้ว
แล้วชนะมันต้องมีถากถางอีกอะ
แต่ไม่เป็นไรครับที่แอนฟิลด์เป็นอะไรเรียกว่าสนามสำหรับทีมเยือนคือนรกสำหรับทีมเยือนนะเราให้ดี
อ่ะผม ผมมันเป็นผีอยู่ในนรกอยู่แล้ว
ผมอยากจะเจออะไรอะ
ก็เจอกัน
คานาโช ผมอยากเจอคานาโชบ
อ่ะ
รูโน่มาไหม
มหาหมด
จัดมาให้หนักนะฮะจัดลงให้หมดเลยนะ กองหลังอะไรอะ
แรดฟอร์ดยิงหนึ่ง
เบคอนตายแล้ว
อ่า กานาโชหนึ่งบูโน่หนึ่ง
โอ้โหกองหลังหมดเลยนะกองหลังหมดเลย
อ่ะ มองมองหลังไอ้ควาย
อ๋อเจริญครับผมเนี่ย ลงมาเลยครับแบ็ควายอยากเจอแบ็ควายเขาว่าเหนียว
อ่ะ
นะ
โอ้โอ้โห
อะไรนะที่หมงนิวคาสเซิลอ่ะที่ที่ได้แชมป์มาเนี่ย
คาเซมิโร่
โอ้คนนี้เก่งครับผมยอมรับผมยอมรับจริง
ใครอ่ะ
ผมต้องให้ใครสกัดเลยนะ อาจจะเป็นโจมาติสเป็นไง
นะ
หรือโกเมส
อืม อันอันนั้นก็คือโกเมหรือบ่อน้ำมัน
เอาบอลต้อง มูนายเรียกพ่อเลยครับผม
อ่ะโอเคครับ
โอเค
ผมสามสอง
ผมสองหนึ่ง
พี่เอวัชนะสองหนึ่งโอเค
ลิเวอร์พูลสองแมนยูหนึ่ง
ครับ
เจอกันครับผม
อมุตพิษครับ
อาบิตพัฒน์นี่